ไอตัวนี้
อุปกรณ์
ตัวนี้คือกระชังรับลูกกุ้งที่เราปล่อยลง ปล่อยลงจากรถ
ค่ะ
นะครับ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ก็คือลดลด ลดการทะเลาะกันระหว่างเจ้าของลูกกุ้งกับเจ้าของบ่อดิน
การทะเลาะกัน ค่ะ
ก็คือเวลาเราเอาลูกกุ้งลงไปในบ่อดินแล้วเนี่ย พอมันเกิดเสียหายเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดการทะเลาะกันว่า ไอ้คนส่งลูกกุ้งก็บอกลูกกุ้งผมแข็งแรงคุณเตรียมน้ำบ่อดินไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนบ่อดินก็บอกผมเตรียมน้ำดีแล้วลูกกุ้งคุณไม่แข็งแรง
อ่าฮะ
มันไม่มีตัววัด
ค่ะ
เราก็เลยทำกระชังขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็ปล่อยลูกกุ้งจากรถลงมาในกระชังเพราะฉะนั้น
เออ แต่จริงๆไม่ได้ปล่อยตรงนี้นะต้องลงไปอยู่ในบ่อก่อน
อ่าใช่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  ทีนี้เอ่อพอ ถ้าเกิดมันมีกุ้งเสียหาย
ค่ะ
มาจากการขนส่งมาจากคนขายลูกกุ้งเนี่ย
ค่ะ มันก็จะเห็น
ตัว ตัวตายก็จะตกอยู่ในนี้
อืม
ตัวที่แข็งแรงก็จะว่ายออกไป
อ้าวเหรอคะอ๋อแสดงว่ามันต้องปล่อยปิ่มๆถูกไหม
ไอ้ตัวเนี้ยลงปิ่มลอยน้ำครับแต่ว่าเวลาเราปล่อยน้ำเนี่ยเราปล่อยเข้าทางนี้
อ้าว
ออกมา
อ๋อ
ก็เขาแข็งแรง
ค่ะ
ส่วนไอ้ตัวที่ไม่แข็งแรงก็จะ ตกตายอยู่ในนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็
ว่าง
เราก็จะบอกได้ว่าเอ้ย คุณขนย้ายมาไม่ดีนะตัวตายเยอะตัวตัวตายอยู่ในนี้
ค่ะ
หรืออาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีตัวตายเลยแต่พอรุ่งเช้าตายเยอะ เอ้ยคุณเตรียมน้ำบ่อดินคุณเตรียมไม่ดีนะ
อืม
อันนี้คือลดการโต้
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
อืม
แต่ถ้าอย่างเหมือนของผมเนี่ย ผมทำใช้เอง การที่เราเอากุ้งแน่นๆมาปล่อยไว้ในนี้ กับการที่เราปล่อยลงปั๊บแล้วให้มันว่ายลงไปในน้ำเลย อย่างที่โล่งสบายเลยเนี่ย มันว่ายเลยดีกว่า
อ๋อค่ะ
มันไม่ต้องมาแออัดกันอยู่ในนี้
ค่ะค่ะ
จะเห็นว่าผมทำไว้แต่ผมไม่ได้ใช้เพราะผมปล่อยของผมเอง
อืม ค่ะ
ไอ้ทำตายก็
แต่ก็ไม่ใช้กับลูกค้า
อ่าครับอันนี้ผมก็ใช้เพราะว่าเวลาเราทำแล้วเราต้องวัดผลตัวเราเองด้วย
เออ อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่ใส่ทุกคันเหมือนคนอื่นเดี๋ยวผมก็คันท้ายๆ
ค่ะ อ๋อ
ผมถึงจะเอาใส่
ค่ะเพื่อจะลองดูว่า
ก็ เพื่อจะลองดูว่าเออไอ้กุ้ง
อัตรา
กุ้งที่เราทำมาแบบเนี้ยฝีมือเราระดับไหน
ไอ้ยะแล้วฝีมือระดับไหนพี่
คือมันก็ต้องปรับปรับปรับปรุงไปเรื่อยอย่างคุณน้องมาฟาร์มผมเนี่ยคุณน้องก็จะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปตลอด
น้องไม่เห็นพี่อะไรไม่เปลี่ยนสักอย่าง <laughs> เปลี่ยนหมดทุกอย่าง
<laughs> คือมันเปลี่ยน ครับครับครับ
ค่ะแล้วอันนี้เราก็บอกใหม่กิ้งเลย
อ่าครับก็เราก็ พัฒนาไปเรื่อยครับ
ค่ะ
เพิ่มบ่อไปเรื่อยไอ้บ่อนี้เราตั้งใจที่จะ เลี้ยงแบบ
ค่ะ
รอบเร็ว
อ๋อ
คือเราชำให้นาน เราชำให้นานแล้วก็
ค่ะ
เลี้ยงบ่อดินให้สั้น
ค่ะ
อันนี้ชำมาสี่สิบวันเลี้ยงบ่อดินอีกสี่สิบวันรวมแปดสิบวัน
ค่ะ
เราคาดการว่าเราน่าจะได้หน้าสามแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็จะเป็น เพิ่มรอบในการเลี้ยง แล้วก็พอเราปู พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น พี อี แบบสารหรือว่าเป็น พี อี ที่ไม่มีรู
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อไปทีดยาทีดอะไรที่ต้องใช้เวลาในการเตรียมบ่อเป็นเดือนๆเหมือนบ่อดิน
อืมค่ะ
เราสามารถจับปั๊บล้างเลย ขัดบ่อเลย เตรียมน้ำต่อได้เลย
อ๋อค่ะ
สิบวันเราก็สามารถลงลูกกุ้งชุดใหม่ได้แล้ว
อ๋อ